ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของนายพรานเนื้อที่ปลูกหญ้าไว้ล่อให้เนื้อเข้ามากินแล้วก็ติดกับดักของตัวเองนะ ญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เมื่อวันก่อนก็คงจะพอทราบเนื้อความเป็นไปในสูตร ในสูตรนั้นนะนะ ว่าเรื่องราวเบื้องต้นนั้นพระองค์ทรงแสดงว่าอย่างไรนะแล้วก็ที่อาตมาบรรยายจบไปเมื่อวานเนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่องของเนื้ออ่าสี่ฝูง โดยเฉพาะเนื้อฝูงแรกอ่ะก็เข้ามากินหญ้าของนายพรานที่ปลูกไว้โดยไม่ระมัดระวังอ่ะนะมีความประมาทมัวเมาก็ถูกนายพรานจับไปได้ เนื้อฝูงที่สองก็ฉลาดมาหน่อยโยม <laughs> คือหนีเข้าป่าไปตอนแรกนะ แต่พอถึงท้ายฤดูร้อนเนี่ยหญ้าหมดไม่มีอะไรจะกินก็จำเป็นต้องออกมากินหญ้าที่นายพรานปลูกเอาไว้ ในที่สุดก็ถูกนายพรานจับไปอีก เนื้อฝูงที่สามก็คิดดีเหมือนกันนะว่าเนื้อฝูงแรกก็ประมาท เนื้อฝูงที่สองก็ประมาท พวกเราต้องแอบอยู่นะแอบอยู่ใกล้ๆป่าหญ้าของนายพรานนั่นแหละแต่ว่าอย่าให้นายพรานรู้อย่าให้นายพรานเห็น เวลานายพรานเผลอเราก็แอบไปกินหญ้าเนี่ยเนื้อฝูงที่สามโยมนายพรานก็มาเห็นหญ้าหายไปแต่ว่าไม่เจอเนื้อไม่พบเนื้อก็เลยคิดว่าหญ้าเอหญ้าหายไปไหนคงจะต้องมีเนื้อมาแอบกินแน่ๆเลยก็เลยพากันล้อมดมเอาตะข่ายขัดไม้ล้อมป่าหญ้าที่ตัวเองปลูกเอาไว้นะในที่สุดก็ค้นตัวเจอโยม <laughs> ค้นตัวเจอเจอพวกเนื้อก็จับมาอีกโยมถูกฆ่าอีกนะส่วนเนื้อฝูงที่สี่เนี่ยรู้สึกว่าจะฉลาดที่สุดเลยนะฉลาดกว่าสามฝูงแรกนะเพราะว่าเห็นสามฝูงแรกเนี่ยฝูงที่หนึ่งก็ถูกจับด้วยความประมาทฝูงที่สองแม้จะหนีเข้าป่าไปแต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะออกมากินหญ้านะก็ถูกจับไปอีกโยมฝูงที่สาม แอบอยู่ ในที่ที่นายพราน เดินทางไปถึง ก็ถูกค้นค้นตัวเจอโยม นายพรานก็จับเอามาได้ แต่เนื้อฝูงที่สี่นี่แอบไปอยู่ในที่ลึกๆเลยโยม ที่ลึกลับ จะเป็นในถ้ำก็ดีจะเป็น ที่หุบเหวที่หญ้า อ่าสมทมพุ่มไม้ที่ไหนก็ตามเถอะโยมที่ที่คนน่ะ เข้าไปไม่ถึงที่ที่นายพรานเนี่ยค้นหาตัวไม่เจอเลยว่าแอบอยู่ตรงไหนโยม <laughs> แต่สามารถแอบมากินหญ้าของนายพรานได้นะ กินแล้วก็รีบหนีไปอยู่ที่ซ่อนนะ ที่ซ่อนตรงนั้นนายพรานนี้จะเข้าไปไม่ถึงโยม ฝูงเนื้อฝูงที่สี่นี้ก็ พ้นจากอำนาจของนายพรานได้นะเป็นเนื้อที่ฉลาด ในที่สุดนายพรานก็คิดว่าเราจะต้องปล่อย เนื้อฝูงที่สี่ให้มันอยู่ตามชอบใจมันเถอะ ถ้าเราขืนไปรบกวนเนื้อฝูงที่สี่เนี่ยตระเวนค้นหา ทำให้ป่า ทำให้ป่าตรงนี้มันโกลาหลนะ พวกเนื้ออื่นๆก็คงจะหนีจากป่านี้ไปเสียหมด เราก็จะไม่มีเนื้อที่จะต้องจับ ไม่มีเนื้อให้จับให้ล่านะก็เลยปล่อยวางโยม เพิกเฉยในฝูงเนื้อฝูงที่สี่ ฝูงเนื้อฝูงที่สี่ก็รอดพ้นจากอำนาจของนายพรานไปได้แต่ก็ กินหญ้าของนายพรานได้แล้วก็พ้นจากอำนาจของนายพราน ยอดเยี่ยมมากฝูงเนื้อฝูงที่สี่เนี่ย ญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ ทีนี้โยม มาฟังที่พระองค์จะทรงอุปมานะว่าที่พระองค์ทรงยกอุปมาเรื่องนี้ มาแสดงให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟังเนี่ยพระองค์ทรง มีเจตนาว่าอย่างไรโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอุปมาให้ฟัง เพื่อให้เข้าใจเนื้อความที่ชัดขึ้นในคำอุปมานั้น มีดังนี้ คำว่าป่าหญ้าเป็นชื่อของปัญจกามคุณ นี่แหละโยม <laughs> โทษของกามนะโยมนะ กามที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยลุ่มหลงมัวเมาจะเป็นกามคุณของมนุษย์ หรือกามคุณเป็นทิพย์ของเทวดาก็ชื่อว่ากามคุณ คำว่าป่าหญ้าของนายพรานเนี่ย ก็คือ ปัญจกามคุณคือกามคุณห้า คำว่านายพรานเนื้อเป็นชื่อของมารผู้มีบาปธรรมก็คือกิเลสอกุศลกรรมอกุศลธรรมทั้งหลายนั่นแหละโยม คำว่าบริวารของพรานเนื้อ เป็นชื่อบริวารของมารนะเรียกว่ากิเลสมันก็จะมีหัวหน้านะ โลภะโทสะโมหะ หัวหน้าของกิเลสทั้งหลายโยม ส่วนบริวารของกิเลสก็ได้แก่พวกมานะทิฏฐิอิจฉาริษยา ตรณีมายาโอ้อวดพวกนี้นะ หรือว่า พวกนิวรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะกามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธะนิวรณ์อุทธัจจกุกกุจจะอะไรพวกนี้เป็นต้นโยม เรียกว่าเป็นบริวารของกิเลส ก็คือบริวารของมาร คำว่าฝูงเนื้อ เป็นชื่อของสมณพราหมณ์ทั้งหลายโอ้โยมสมณพราหมณ์ทั้งหลายโยม <laughs> คือผู้ที่หวังความหลุดพ้นเนี่ยนะ จะว่าแต่สมณพราหมณ์ โดยตรงเลย ไม่ใช่กลุ่มญาติโยมก็คงจะไม่ถูกนะ คงจะหมายถึงญาติโยมด้วยนั่นแหละหมายถึงผู้คนที่ กำลังอ อยู่ในห้วง อยู่ในวงล้อม ของกามคุณในทุกวันนี้แหละโยม ที่ติดอกติดใจอยู่ในกามคุณบริโภคกามคุณ บริโภคกามคุณด้วยปัญญาหรือเปล่าหรือว่ามีโมหะความลุ่มหลง ในการบริโภคกามคุณ เดี๋ยวใครจะเป็นเนื้อฝูงไหนโยมก็ลองฟังดูนะ ในบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยใครจะเป็นเนื้อฝูงไหน ใครจะถูกนายพรานมันจับไปโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมณพราหมณ์เหล่านั้นสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง เข้าไปสู่ เข้าไปสู่ปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตรแล้ว คล้ายๆกับว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่าใคร่น่าปรารถนาน่ายั่วยวนที่มีอยู่ในโลกนี้นะ หรือว่าโลกของกามอันเป็นทิพย์ในสวรรค์ก็ดีโยมนะ คือว่าจะต้องคลุกคลีอยู่กับ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่แล้วเพราะว่ามันหนีไปไม่ได้อยู่แล้วโยม ทำไมจึงหนีไปไม่ได้ก็พวกเราเกิดอยู่ในกามภูมิโยม เกิดในกามภูมิอ่ะ ก็คืออบายภูมิสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หก อันนี้ก็เรียกว่ากามภูมินะ กามภูมิก็โดยมากก็จะมีกามอารมณ์ กามอารมณ์โดยมากก็คือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หนีไปไม่ได้อยู่แล้วนะ อย่างไรอย่างไรก็ต้องได้มองเห็นละ อย่างไรก็ต้องได้ยินเสียงดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสนะก็ต้องมีอยู่แล้ว นะ เนี่ยสมณพราหมณ์ พวกที่หนึ่งเข้าไปสู่ ปัญจกามคุณของมาร อันเป็นโลกามิตรแล้วลืมตัวบริโภค ปัญจกามคุณ เมื่อเธอเหล่านั้นเข้าไปในปัญจกามคุณนั้นลืมตัวบริโภคปัญจกามคุณก็มัวเมา เมื่อมัวเมาก็ประมาทเมื่อประมาทก็ถูกมารทำเอาได้ตามชอบใจ ในปัญจกามคุณนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้นก็ไม่พ้นอำนาจของมารไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งว่าเปรียบเหมือนเนื้อฝูงที่หนึ่งนั้น นี่ขนาดสมณพราหมณ์นะโยมนะ ท่านยังมีเจตนาดี ที่จะ เป็นผู้ที่สงบระงับไม่ติดอกติดใจในกามคุณนะก็คิดไว้อยู่นะ แต่ว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในวงล้อมหรือคลุกคลีอยู่กับกามคุณ จริงๆแล้วท่านก็ เอากิเลสตัวเองไม่อยู่โยม เอากิเลสตัวเองไม่อยู่นะก็เผลอสติได้ ลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลิน จนถูกพญา มารคือกิเลสมาร มันกระชากตัวไปอยู่ในอำนาจ นี่ขนาดสมณพราหมณ์นะโยมนะ ไม่ต้องพูดถึงคฤหัสถ์ญาติโยมที่ ทำการงานประกอบอาชีพ ในการ หาเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงบุตรธิดา ภรรยาสามีลูกหลานเนี่ย ที่มี อาอารมณ์ที่เป็นกามกามทั้งหลายจะเป็นวัตถุกาม ที่เป็นโลกาภิวัตน์ทั้งหลายนี่โยมล้วนแต่เป็นวัตถุกามทั้งนั้นนะ เป็นหญ้า ของนายพรานที่ปลูกไว้ล่อให้เนื้อไปติดกับดักทั้งนั้นนะโยม โยมนี้ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกามเลยว่างั้นเถอะ นะถ้าโยม คฤหัสถ์ ถ้าไม่เรียกว่าเป็นสมณพราหมณ์นะก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของกามไปเลยเพราะว่าโอกาสที่จะออกจากกามมันเป็นเรื่องที่อื้อหือ เรียกว่าอาจจะไกลตัวเลยก็ว่าได้นะโยมนะ ดังนั้นโยม ก็คงจะ ถ้าไม่สงเคราะห์ ถ้าไม่สงเคราะห์ลงใน เนื้อฝูงที่หนึ่งเนี่ย จะอยู่ในเนื้อฝูงไหนโยม ขนาดสมณพราหมณ์ กลุ่มแรกเนี่ย พวกแรกเนี่ยท่านยังสงเคราะห์ ในกลุ่มในฝูงในเนื้อฝูงที่หนึ่งนะ และโยมที่ไม่ได้ออกบวชไม่ได้เป็นสมณพราหมณ์ คลุกคลีอยู่กับกามคุณทุกวันทุกวันเนี่ย จะเป็นเนื้อฝูงไหนโยม โยมคิดเอาเองเถอะนะ อือหือนี่คือโทษของ กามคุณอารมณ์นะ ต่อมาโยมสมณพราหมณ์พวกที่สองนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกที่สอง คิดเห็นร่วมกันอย่างนี้ว่าสมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง เข้าไปสู่ปัญจกามคุณของมาร อันเป็นโลกามิตรแล้ว ลืมตัวบริโภคกามคุณ เมื่อเธอเข้า เมื่อเธอเหล่านั้นเข้าไปในปัญจกามคุณนั้นแล้ว ลืมตัวบริโภคปัญจกามคุณก็มัวเมาเมื่อมัวเมาก็ประมาทเมื่อประมาทก็ถูกมารทำเอาได้ตามชอบใจใน ในปัญจกามคุณนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่งนั้น ก็ไม่หลุดพ้นอำนาจของมารไปได้ ถ้ากระไรเราต้องงดเว้นจากการบริโภคปัญจกามคุณ อันเป็นโลกามิตรเสียทั้งสิ้น เมื่องดเว้นจากการบริโภค เมื่องดเว้นจากการบริโภค ที่เป็นภัยแล้ว ต้องเข้าไปอาศัยอยู่ตามราวป่า โยม คิดเหมือนกับเนื้อฝูงที่สองเลยนะโยมเนี่ย <laughs> จะต้องเข้าไปอาศัยอยู่ตามราวป่านะ ครั้นคิดดังนี้แล้วจึงงดเว้นจากการบริโภค ปัญจกามคุณอันเป็นโลกามิตรเสียทั้งสิ้น เมื่องดเว้นจากการบริโภคปัญจกามคุณอันเป็นโลกามิตรเสียทั้งสิ้น งดเว้นจากการบริโภคที่เป็นภัยแล้วก็เข้าไปสู่ราวป่า เธอเหล่านั้นมีผักดองเป็นภักษาบ้าง มีข้าวฟ่างเป็นภักษาบ้างมีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง มีกากข้าวเป็นภักษาบ้างมีสาหร่ายเป็นภักษาบ้าง มีรำเป็นภักษาบ้างมีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มีกำยานเป็นภักษาบ้างมีหญ้าเป็นภักษาบ้างมีโคไมเป็นภักษาบ้าง มีเง่าไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารบริโภคผลไม้หล่นเยียวยาอัตภาพอยู่ในราวป่านั้น มักน้อยสันโดษมากโยมเรียกว่าหนีกามคุณโยม หนีอารมณ์มันยั่วยวนของกามคุณที่อยู่ ในเมืองหลวง ในเมืองใหญ่ๆ เข้าไปเป็น สมณะกินเผือกกินมันอยู่ในป่าว่างั้นเถอะโยมนะจะได้ไม่ติดอกติดใจใน กามคุณอันดีๆอร่อยๆรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยเนี่ยก็พยายามหลบหลีกนะ ครั้นถึง เดือนท้ายฤดูคิมหัน ท้ายฤดูร้อนโยม เป็นเวลาที่สิ้นหญ้าและน้ำ เธอเหล่านั้นมีร่างกายสู้ผอม <laughs> คล้ายๆกับอาหารหมดโยมนะไม่ค่อยมีอาหารแล้ว เมื่อมีร่างกายสู้ผอมกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไป เมื่อกำลังเรี่ยวแรงก็หมดไปเจโตวิมุตติก็เสื่อม เมื่อเจโตวิมุตติเสื่อมแล้วพวกเธอหันกลับมาสู่ ปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตรนั่นอีกโอ้โหโยมเนาะ สมาธิเสื่อมโยมความมักน้อยสันโดษเสื่อม เพราะว่า อา อาหารที่จะประทังชีวิตก็ค่อยๆล่อยหลอนะ ความคิดก็เปลี่ยนแปลงไปโยมเมื่อความคิดเปลี่ยนแปลงไป สมาธิที่เคยทรงอยู่ที่เคยได้ก็เอาค่อยเสื่อมเสื่อมเสื่อมลงตามลำดับ เมื่อสมาธิเสื่อมจิตใจที่คิดจะ หวนกลับมา ชิมลองหรือว่าบริโภคกามคุณอันดีๆ ในเมืองหลวงเมืองใหญ่ๆก็เกิดขึ้นโยมนะ ทีนี้ก็ออกมาจากป่าโยมนะสมณพราหมณ์กลุ่มนี้ก็ออกมาจากป่าเพื่อบริโภคกามคุณ เมื่อเข้าไปแล้วก็ลืมตัวเห็นไหมโยมมาบริโภค รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยนี่ก็ลืมตัวโยม บริโภคปัญจกามคุณก็มัวเมาเมื่อมัวเมาก็ประมาทเมื่อประมาทก็ถูก มารทำเอาไปได้ตามชอบใจในปัญจกามคุณนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แม้สมณพราหมณ์พวกที่สองนั้นก็ไม่หลุดพ้นอำนาจของมารไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวสมณพราหมณ์พวกที่สองนี้เปรียบ เหมือนฝูงเนื้อฝูงที่สองนั้น โยมนะคล้ายๆพระ ที่สึกหรือเปล่าโยม <laughs> ตอนแรกคิดดีนะโยมนะ เออตอนหลังก็ไม่ไหวแล้วนะ กามคุณอารมณ์ยั่วยวนเหลือเกิน ก็เลยต้องสึกออกมาบริโภคกามคุณก็ถูกกิเลสมาร มันลากเข้าไปอยู่ สู่อำนาจของมันอีกอืมนี่แหละโยมโทษของกามคุณนะ ที่อาตมานำสูตรนี้มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ยต้องการมอง ต้องการให้พวกเราทั้งหลายมองเห็นโทษของกามคุณที่เราได้รับ ที่เรามีเราได้เนี่ยจากอานิสงส์ที่เราเคยให้ทานรักษาศีลเนี่ยเราจะมี กามคุณห้าเหล่านี้อย่างดีพร้อมเลยเรียกว่ามีมากมายเหลือเกินนะจะเลือกสรรเลือกเสพอะไรก็ หาได้โดยไม่ไม่ยากนะ แต่ว่า กามคุณอันนี้ก็มีโทษอย่างนี้แหละโยมทำให้เราเข้าไปติดไปหลงไปมัวเมา เมื่อหลงติดมัวเมาก็ ถูกกิเลสมาร มันมากระชากเราไปสู่อำนาจของมันทำให้เราต้อง ทำบาปทำกรรมแล้วก็เกิดกิเลสเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันหาที่สุดไม่ได้ เนี่ยต่อมาโยมสมณพราหมณ์พวกที่สาม สมณพราหมณ์พวกที่สามนี่ก็คิดเหมือนกันนะโยมคิดเหมือนเนื้อฝูงที่สามมาแหละคือคิดว่าเออสมณพราหมณ์พวกแรกเนี่ย ก็บริโภคกามคุณโดยไม่ระวังเลยนะเราจะไม่เป็นเหมือนสมณพราหมณ์พวกแรก สมณพราหมณ์พวกที่สองก็เออคิดว่าจะไปอยู่ป่าอยู่เขากินเผือกกินมัน นะเจริญสมาธิ แต่ที่ไหนได้นะ อาหารก็หมดสมาธิก็เสื่อม ออกมาสู่เมืองหลวง มาบริโภคกามคุณก็ประมาทมัวเมากลับไปอยู่ป่าอยู่เขาตามเดิมไม่ได้ ก็คิด เราจะต้องไม่เป็นเหมือนกับ สมณพราหมณ์พวกที่หนึ่ง หรือสมณพราหมณ์พวกที่สอง เมื่อเขาไม่เป็นเขาจะทำอย่างไรโยมนะ ทีนี้ ตรงนี้นะเมื่อเป็นเช่นนี้แม้สมณพราหมณ์พวกที่สอง ก็ไม่หลุดพ้นอำนาจของมารไปได้ ถ้ากระไรเนี่ยเขาจะคิดอย่างนี้ว่าถ้ากระไร เราจะต้องอาศัยอยู่ใกล้ๆปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตรนั้น ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปหาปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตร คล้ายๆเนื้อฝูงที่สามเลยโยมนี่ <laughs> จะแอบซ่อนอยู่นะ เมื่อไม่ลืมตัวบริโภคกามคุณ ก็จะไม่มัวเมาเมื่อไม่มัวเมาก็จะไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทก็จะไม่ถูกมารทำเอาได้ตามชอบใจ ในปัญจกามคุณนั้นครั้นคิดฉะนี้แล้วสมณพราหมณ์เหล่านั้น ก็อาศัยอยู่ใกล้ๆปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตรนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้เข้าป่าเหมือนกับ สมณพราหมณ์พวกที่สองนะสมณพราหมณ์พวกที่สองนี้เข้าป่าไปกินเผือกกินมันโยมแต่อดไม่ได้ก็ออกมา บริโภคก็ต้องเสียตัวไปให้กับกามอีก แต่สมณพราหมณ์กลุ่มที่สามนี้ไม่ได้เข้าป่าโยม ไม่ได้เข้าป่าแต่อยู่ในบ้านในเมืองนี่แหละนะ แต่ตั้งเจตนาไว้ว่าเราจะต้องไม่ เห็นดีเห็นงามกับกามคุณจะต้องไม่ติดอกติดใจในกามคุณแม้จะมีมาก อารมณ์คือกามอาจจะมีอยู่รอบตัวแต่เราจะต้องระมัดระวังให้มากก็คิดกันอย่างนั้นนะโยม ครั้นอาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วก็ไม่เข้าไปหาปัญจกามคุณของมารอันเป็นโลกามิตร ไม่ลืมตัวบริโภค ปัญจกามคุณคือว่าบริโภคอยู่แต่ไม่ลืมตัวนะโยมนะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่กินเลยไม่ใช่ไม่บริโภคเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือกินอยู่ เห็นอยู่ฟังอยู่แต่ว่าไม่ลืมตัว ก็ไม่มัวเมา เมื่อไม่มัวเมาก็ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทก็ไม่ถูกมารทำเอาได้ตามชอบใจในปัญจกามคุณนั้น แต่ว่าสำนักพราหมณ์เหล่านั้นอืมอันนี้ก็ดีนะโยมดูดูซิว่าดียังไงนะ <laughs> คือดีคือไม่ติดใจในกามคุณโยมแต่ว่ามาเสียตรงนี้นะ แต่ว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นมีความเห็นอย่างนี้ว่าโลกเที่ยง เป็นทิฏฐิโยมโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่ง สัตว์ตายแล้วเกิด สัตว์ตายแล้วไม่เกิด สัตว์ตายแล้วเกิดก็มี ไม่เกิดก็มี สัตว์ตายแล้วก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ เมื่อเป็นเช่นนี้ สำนักพราหมณ์พวกที่สามนั้นก็ ไม่หลุดพ้นอำนาจของมารไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวพวกสมณพราหมณ์พวกที่สามนี้ว่าเปรียบเหมือนฝูงเนื้อฝูงที่สามนั้น อืมแม้จะอยู่ในกลุ่มของ กามคุณห้าโยมนะอาจจะไม่ลืมตัว คือบริโภคกามคุณห้าโดยไม่ลืมตัวนะแต่มาลืมตัวในด้านของทิฏฐิ มาลืมตัวในด้านของความคิด คือทิฏฐิที่ยึดมั่นถือมั่นผิดโยมอันนี้เป็นความเห็นผิดของสำนักพราหมณ์ บางกลุ่มบางเหล่านะมีถึง สิบลัทธิละโยมนี่โยมนับดูนะกี่ลัทธิคือหนึ่งลัทธิที่ว่าโลกเที่ยงโยม สองลัทธิว่าโลกไม่เที่ยง สามโลกมีที่สุด สี่โลกไม่มีที่สุด ห้าชีพก็อันนั้น หกสรีระก็อันนั้น เจ็ดชีพอย่างหนึ่ง แปดสรีระอย่างหนึ่ง เก้า สัตว์ตายแล้วเกิด สิบ สัตว์ตายแล้วไม่เกิด สิบเอ็ด สัตว์ตายแล้วศูนย์ อ่า สิบเอ็ด สัตว์ตายแล้วเกิดก็มี สิบสอง สัตว์ตายแล้วไม่เกิดก็มี สิบสาม สัตว์ตายแล้วเกิดก็ไม่ใช่ สิบสี่ สัตว์ตายแล้วเกิดอ่าไม่เกิดก็ไม่ใช่โอ้โหโยมอาตมาอาจจะนับอย่างนี้นะ คือนับให้โยมเห็น คือทิฏฐิเหล่านี้เนี่ย เป็นทิฏฐิที่ เขามีความเห็นที่แตกต่างกันแต่ละความเห็นก็จะ เถียงกันทะเลาะซึ่งกันและกันนะโยมนะ ตรงนี้อาตมาไม่มีเจนาจะอธิบายให้ละเอียดนะโยมนะเป็นเรื่องของทิฏฐิ ในสมณพราหมณ์นอกศาสนาเขาเห็นอย่างนี้โยม เมื่อเขาเห็นอย่างนี้ก็เป็นทิฏฐิเป็นความยึดมั่นผิด เมื่อเป็นความยึดมั่นผิดก็เป็นอกุศลเป็นกิเลสเป็นความคิดที่เป็นฝ่ายมาร เมื่อมาคิดอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่หลุดพ้นจากอำนาจของมารไปได้โยม เปรียบเสมือนกับเนื้อ ฝูงที่สาม อืมโยมเวลาหมดลงพอดีนะเนี่ย นะโยมยังไม่เข้าใจตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะให้คิดเสียว่า เอากลุ่มที่ว่าสำนักพราหมณ์ที่ว่า ตกอยู่ในอำนาจของ ของมารคือกิเลสมารเหมือนกับ เนื้อฝูงที่สามก็แล้วกันเอาละโยมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะอาตมาภาพต้องจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร